ครับผมวันนี้น้าเล็กพามาชมเรือตอเก้าหนึ่งฮะก็เป็นเรือของพ่อฮะที่เอามา ประดิษฐานนะที่ หาดดงตาลของเรานะ ก็เพิ่งเอามาเมื่อไวๆนี่เองนะฮะ นั้นก็ถือว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะที่พวกเราจะมาชมกันนะนั่นก็คือเรือตอเก้าหนึ่ง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้นาเล็กก็ พามาพบกับแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของสัตหีบเรานะฮะนั่นก็คือ ที่อ่าวดงตาลนะฮะ และตอนนี้มีอะไรใหม่ๆพิเศษมานั่นก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์นะเรือของพ่อนะเรือตอเก้าหนึ่งนะก็เพิ่งมา สร้างไว้เมื่อ ไวๆนี่เองนะฮะนะ นี่ฮะ ก็ถือว่า เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เรือของพ่อฮะเรือตอเก้าหนึ่งครับผม ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้สัตหีบก็ถือว่าเป็น จุดเช็คอินนะที่ทุกคนจะต้องมาเก็บภาพบรรยากาศนะมาสัมผัสเรือของพ่อจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นเรือที่ประจำการ รับใช้ชาติมาถึงห้าสิบเอ็ดปีฮะห้าสิบหนึ่งปี มาดูกันใกล้ๆฮะเนี่ยอ่าวดงตาลสัตหีบบรรยากาศยามเย็นนี่ถือว่า โอ้โห สุดยอดฮะบรรยากาศกำลังดีเลยเนี่ย ใกล้จะ พระอาทิตย์ ลับเหลี่ยมเขาแล้วนะนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่ง ที่ หลายคนมาพักผ่อนนะมาพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกายกันนะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ถือว่าสวยงามเลย มาออกกำลังกายมาเที่ยวกันนะพาลูกๆหลานๆมาแล้วก็ มาชมบรรยากาศนี่แหละฮะ เรือของพ่อละครับเนี่ย เรือต่อเก้าหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นลำที่ใหญ่มากเลย ก็ยังข้างบนก็ยัง มี ปืนเรืออยู่นะฮะนะ แต่ไม่ได้ให้ขึ้นชมนะฮะก็ถือว่าเนี่ยมา ตั้งไว้นะ การตกแต่งหรืออะไรก็ยังไม่ได้เสร็จนะยังไม่ได้เสร็จแต่ว่า เนี่ย แต่ก็ดูโดดเด่นนะเพราะอยู่ เรียบถนนชายทะเลเลยฮะนะ นี่ นี่หาดดงตาลของเราอ่าวดงตาลของเรานี่ก็จะมีต้นตาลนะเป็นสัญลักษณ์นะฮะ หลายๆคนก็มาเก็บภาพกันนะ สวยๆ นี่แหละบรรยากาศยามเย็นๆแล้วฮะนะ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรือจุกเสม็ดนะ ที่จอดเรือจักรีนฤเบศรฮะอยู่ฝั่งนู้นแหละ ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมฮะแวะมา เที่ยวชมนะเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจนะ นอกจากมาเก็บภาพตรงนี้นะ ผ่านไปตรงนู้นก็จะเป็น ที่นั่งพักผ่อนกันนะ ชายทะเลนะ ใต้ต้นสนกันอยู่นู่นฮะ ของกรเรา เราก็มาเดินดูใกล้ๆกันนะนี่ มาดูให้รอบเลยนะ เนี่ยเรือต่อเก้าหนึ่งฮะนี่ พามาเดินชมกันเลยฮะ เห็นไหมฮะต้นตาลอยู่ข้างหลังเนี่ยคือสัญลักษณ์ของ อ่าวดงตาลแล้วฮะนะ เรามาสัมผัสฮะเรือที่เป็นเรือของพ่อเรานะ ที่พระองค์ท่านทรงสร้างให้กองทัพเรือ เนี่ยแหละเรือต่อเก้าหนึ่ง ก็ รับใช้ชาติอยู่ห้าสิบเอ็ดปีนะ ก็ได้ปลดระวาง ก็เอามา ประดิษฐานที่ สัตหีบของเรานะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของสัตหีบจริงๆฮะนะ อย่าลืมฮะที่อ่าวดงตาลนะใครไปผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะแวะมา ชมมาเก็บบรรยากาศกันได้ นี่กลิ่นสีก็ยังใหม่ๆอยู่ฮะนะนี่ เนี่ยน้าเล็กพาเดินชมกันนะหลายคนก็มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันฮะนะ นี่ ในแต่ละ หลายๆช่อง YouTube นะก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูกัน นี่ฮะอยู่บนชั้นสองนู่นนะนะนู่นฮะ ดาดฟ้าเรือนะ เนี่ยเรือต่อเก้าหนึ่ง เห็นไหมฮะดูมีปืนฮะ ปืนเรือเป็นยังไงฮะนะ ครับผมวันนี้นาเล็กก็พามาเยี่ยมชมเรือต่อเก้าหนึ่งนะก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกันฮะก็ใครผ่านไปผ่านมาที่สัตหีบเรานะก็อย่าลืมแวะเที่ยวชมนะเก็บภาพบรรยากาศมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยกันฮะนะ เรือของพ่อครับผม ครับขอบคุณครับที่ตามรับชมช่องจิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ